นอกจากเธอและฉัน ก็ยัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสพิเศษของชูรักชูรสจริงๆเลยค่ะเพราะว่าพวกเรายกพลกันมาทำกิจกรรมวันเอดส์โลกกันนะคะถึงที่กองทัพอากาศเลยละค่ะ
ทุกวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยก็คือวันเอดส์โลกนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้นะครับหลากหลายหน่วยงานเลยทั่วประเทศไทยก็รณรงค์นะครับทำกิจกรรมเพื่อที่จะหยุดโรคเอดส์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
หลายคนคงจะงงแล้วแหละเอ๊ะแล้วกองทัพอากาศเนี่ยต้องการอะไรกับพิธีกรสองคนนี้
อืม
เชิญรายการชูรักชูรสมาทำไมที่นี่
ค่ะ
เอาน้องๆวัยกระเตาะนะครับมสองเองมานั่งอยู่เจ็ดโรงเรียน
เยอะมากๆเลยค่ะ
น่ารักมากๆด้วยนะครับตอนนี้ลองฟังความคิดนะครับจากท่านประธานประจำงานของเราดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเชิญรับชมค่ะ
กองทัพอากาศดูจากสถิติจากกรมควบคุมโรคนะครับ เรื่องการแพร่ระบาดของโรคเอดส์และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นกลุ่มประชากรที่มีพฤติกรรมเสี่ยงสูงนะครับกลุ่มขายบริการทางเพศกลุ่มเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนกลุ่มพฤติกรรมชายรักชายกลุ่มการใช้ยาเสพติดทางเส้นเลือดและก็กลุ่มหญิงติดเชื้อจากสามีดังนั้นคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ของกองทัพอากาศนะครับจัดงานนี้เพื่อสร้างความรู้ความตระหนักให้กับนักเรียนในเรืออากาศนักเรียนจ่าอากาศนักเรียน พยาบาลทหารอากาศนะครับรวมทั้งทหารกองประจำการ ตลอดจน นักเรียนในเขตที่ตั้งรอบ ดอนเมือง แปดถึงเก้า โรงเรียนที่มีอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า ปีกำลังอยากรู้อยากลอง ถือว่าเป็นกลุ่มที่เสี่ยงในการเริ่มมีเพศสัมพันธ์
อืมเป็นเพราะว่าน้องๆจัดอยู่ในกลุ่มพฤติกรรมเสี่ยงสูงอย่างนี้นี่เองนะคะเราจึงต้องจัดสองสุดยอดปรมาจารย์ค่ะที่จะมาช่วยเสริมเกราะรักที่แข็งแรงให้กับน้องๆกันในวันนี้ค่ะ
อยากรู้อยากลองอยากลองสิ่งใหม่ๆสิ่งแปลกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะป้องกัน
รักเดียวใจเดียวเนี่ย เริ่มจากความรักนะครับแต่การป้องกันเนี่ยมันเริ่มจากเซ็กส์ถูกป่ะครับ
สมัยก่อนเนี่ยเด็กผู้ชายเขาจะถามว่าผมจะชวนผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์ยังไง
แต่ตอนนี้โดนผู้หญิงชวนซะแล้วสิเรา
ถ้าเขาไม่เล่นด้วยเขาก็จะหนีห่างเราไป
ค่ะ
อันที่สองถ้าเขาเล่นด้วยเขาจะเป็นแบบฉวยโอกาส
ตอนนี้พี่ภูมิและพี่โน้ตเนี่ยขอตัวไปลงทะเบียนข้างหลังกันแป๊บนึงเนาะ
ค่ะ
ตามมา
Mission of Love วันนี้ทางกองทัพอากาศได้จัดพื้นที่ให้กับน้องๆได้มาแสดงออกเรื่องรักกันอย่างสร้างสรรค์ น้องๆที่มาร่วมภารกิจรักของเราวันนี้ก็มาจากต่างโรงเรียนกันด้วยถ้าจะไม่ธรรมดาซะแล้ว
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
ตามคู่หูชูรักเปิดเวทีกันเลยครับ
Damn, ain't that great.
ขอต้อนรับน้องๆที่น่ารักเข้าสู่รายการชูรักชูรสครับ
แหมวันนี้อบอุ่นจังเลยค่ะเพราะว่าน้องๆเนี่ยมากันเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็เชื่อแน่ว่าวันนี้ปฏิบัติการรักของเรา Mission of Love ในครั้งนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนค่ะ
ต้องแนะนำตัวกันหน่อยครับห้องใหญ่มากข้างหลังอาจจะไม่เห็นชัดนะครับ
ค่ะ
ตอนเดินผ่านมีสาวๆบางซุบซิบอุ้ย พี่นิชคุณมาเป็นพิธีกรรายการนี้ด้วยเหรอ
อยู่ไหนคะ นี่เจ้าคุณอยู่ไหนไม่เห็นเห็นเลยอะ
สมัยเนี้ยคารมทรงผมไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ซอยเปี่ยวและพละกำลัง น้องๆมากันหลากหลายโรงเรียนไปขอเสียงกรี๊ดของแต่ละโรงเรียนดีกว่า วันนี้นะครับนอกเหนือจากเป็นการโต้วาทีระหว่างโรงเรียนแล้วนะครับ จะเป็นการโต้วาทีระหว่างจังหวัดด้วยครับ เรามาทำความรู้จัก กรุงเทพกันเลยครับ
พวกเราทีม Exit
พวกเราทีม Climax Future
หัวข้อของเราในวันนี้คืออะไรครับพี่น้อยครับ
ระหว่างป้องกันทุกครั้งกับรักเดียวใจเดียวแบบไหนจะทำให้วัยรุ่นไทยห่างไกลเอดส์มากกว่ากันค่ะ
สองหัวข้อ เปิดไปเลยครับ
เลือกเลยค่ะ
เมื่อเปิดออกมาทีม Exit ต้องหาทางออกให้กับป้องกัน ว่าทำไมถึงทำให้ห่างไกลเอดส์ ส่วนทีม Climax Future มาบอกว่ารักเดียวใจเดียวสิทำให้ห่างไกลเอดส์ได้มากกว่า
ปฏิบัติการรัก Mission of Love ของเราจะสมบูรณ์ไปไม่ได้เลยค่ะถ้าขาดกูรูรักนะคะที่เป็นไอดอลของเราสองคนแล้วก็น้องๆทุกวัยทุกเพศทุกวัยกันด้วยค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะคงต้องขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหมอพันศักดิ์ศุกฤกษ์ด้วยค่ะ ทีมแรกขอเชิญทีม Exit ก่อนเลยค่ะเชิญค่ะ
เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่เรารักเนี่ยเคยผ่านใครมาแล้วบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะป้องกันทุกครั้งเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเอดส์สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยไม่เว้นแม้กระทั่งชายชายหญิงหญิงชายหญิงหรือทอมตุ๊ดครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะป้องกันจริงไหมครับ ที่สำคัญมากๆเลยนะครับโดยถ้าเป็นสตรีนะครับไม่ป้องกันเนี่ยอาจจะเกิดการตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ได้
การตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์นะคะเป็นปัญหาสำหรับหญิงไทยมากค่ะอย่างเช่นวัดไผ่เงินนะคะที่มีข่าวในตอนนี้นะคะการป้องกันทุกครั้งนะคะสามารถป้องกันโรคเอดส์ได้ค่ะ
แล้ววัยรุ่นสมัยนี้นะครับเป็นวัยรุ่นที่อยากรู้อยากลองอยากลองสิ่งใหม่ๆสิ่งแปลกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะป้องกันถ้าเราป้องกันเนี่ยเราไม่ต้องระแวงเรื่องโรคร้ายเรื่องต่างๆได้
ลองมาฟังอีกฝ่ายหนึ่งที่รอพร้อม present อยู่แล้วนะคะปรบมือนะคะให้กับทีม Climax Future ด้วยค่ะ
รักเดียวใจเดียวเนี่ย เริ่มจากความรักนะครับแต่การป้องกันเนี่ยมันเริ่มจากเซ็กส์ถูกป่ะครับ
การป้องกันมันก็เกิดขึ้นได้แต่การรักเดียวใจเดียวมันจะดีกว่าไหมคะการใช้เข็มฉีดยาเหมือนกันนะคะสมมติว่าคุณใช้เข็มฉีดยาหนึ่งอันคุณมั่นใจแล้วเหรอคะว่าเข็มฉีดยานั้นไม่ได้ใช้ซ้ำสำหรับกรณีวัดไผ่เงินนะคะถ้าเกิดว่ามีการป้องกันจริงๆเราจะมีศพเด็กออกมาถึง สองพันสอง สองศพเหรอคะ คุณมั่นใจได้ยังไงว่าการป้องกันมันจะดีจริงถ้าการรักเดียวใจเดียวมีสามีเดียวภรรยาเดียวคู่นอนแค่คนเดียวคุณก็สามารถจะไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี และเป็นการป้องกันอีกทางหนึ่งได้เหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอส่งพี่ภูมิลงไปสำรวจพื้นที่หัวใจและก็ความเห็นของน้องๆเกี่ยวกับเรื่องการหยุดยั้งปัญหาโรคเอดส์ในวัยรุ่นกันถึงที่เลยค่ะ
ครับ
เชิญพี่ภูมิเลย
รักเดียวใจเดียว หรือว่าป้องกันด้วยการใช้ถุงยางทุกครั้ง
รักเดียวครับ
รักเดียวใจเดียวเหรอครับ
ครับ
ทำไมถึงได้เลือกวิธีนี้เลยครับ
ยังไงก็ไม่มีใครชอบเราอยู่แล้วรักเดียวไปเลยดีกว่า
โอ้ย คำตอบน่าสงสารมากเลย
มีความเห็นเกี่ยวกับรักเดียวใจเดียวมากกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอะรักเขาคนเดียวแล้วเราอดใจรอถึงวันที่เราแต่งงานกันได้ เราเราก็สามารถที่จะไปตรวจสอบกันก่อนวันแต่งงานได้ว่าเขามีเราแค่คนเดียวมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าเขาติดเชื้อมาก่อนหรือเปล่าค่ะ
วิธีไหนน่าจะใช้ได้ดีกว่ากัน ระหว่างการป้องกันตลอดเวลา กับ รักเดียวใจเดียวครับ
รักเดียวใจเดียวครับ
รักเดียวใจเดียว เป็นผู้ชายมันไม่แบบว่า อยากจะมีแฟนหลายๆคนอะไรเงี้ยครับ
หน้าอย่างนี้จะหาใครได้ครับ
เนี่ยนะใครได้ไปโชคดีเพราะเขารักเราคนเดียวรักเดียวใจเดียวด้วยนะครับ ทำไมเราถึงคิดว่าการใช้ถุงยางเนี่ยน่าจะ safe กว่าล่ะคะ
การป้องกันเนี่ยมันน่าจะเป็นอิสระมากกว่าค่ะ
ยังไงยังไง
ตอนอายุสิบสี่เคยคบกับผู้หญิงคนนี้มาแล้วแล้วเคยมีอะไรด้วย
ครับ โอ้ไวไฟมากเลย
แล้วพอมา พอมาเจอกับผู้หญิงอีกคนนึงตอนอายุยี่สิบ
ครับ
มีติดเชื้อเอดส์แล้วอะค่ะเขามารักเดียวใจเดียวตอนอายุยี่สิบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูเลือกที่จะป้องกันดีกว่าค่ะ
อ๋อเขารักเดียวใจเดียวกับเราขนาดนั้นน่ะแต่ก่อนหน้านั้นประวัติเขาเป็นยังไงเราไม่มีทางรู้หรอก
ใช่ค่ะ
หรือว่าเรามีความพร้อมแล้วเขาอยากจะมีความรักอย่างลึกซึ้ง หนูก็ต้องบอกว่าป้องกันเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ในฐานะตัวแทนของชาวสีม่วงเรามีวิธีจะแนะนำยังไงบ้าง
ใส่ถุงยางอนามัยใส่ถุงยางอนามัยค่ะ
แล้วรักเดียวใจเดียวล่ะ
คนนั้นเป็นแล้วอีกคนนึงไม่เป็นรักเรารักกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีอะไรกันมันก็เป็นสิ
อ๋อวิธีไหนครับ ที่จะช่วยให้เยาวชนไทยเนี่ยห่างไกลโรคเอดส์ได้ดีกว่ากัน
อืม
ระหว่างป้องกันทุกครั้ง กับรักเดียวใจเดียวนะครับ
ค่ะ
ลองมาดูผลโหวตโดยรวมกันบ้างนะครับ ปรากฏว่ารักเดียวใจเดียวมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เทคะแนนให้กับป้องกันทุกครั้ง แล้วอย่างนี้กูรูรักของเราจะให้คำแนะนำอย่างไรมาฟังกันเลยครับ
ถ้าเกิดผมจะบอกว่าอนาคตของชาติอยู่ในกำมือพวกน้องๆน้องๆจะเชื่อไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องๆลองนึกดูต่อไปนี้ครับถ้าเราสามารถทำตามสิ่งที่ผมจะคุยต่อไปนี้ได้เนี่ย เอดส์ถึงจะไม่หายจากประเทศไทยแต่มันจะน้อยลงเด็ดขาดอันที่หนึ่ง รักเดียวใจเดียวรักพ่อรักแม่ ได้ไหมครับ ถ้าน้องๆรักเดียวใจเดียวโดยรักพ่อรักแม่จะมีโอกาสติดเอดส์ไหมครับ อ่ะอันที่สองลองลงไป รักเดียวใจเดียวกับแฟนของเราแต่ไม่มีเพศสัมพันธ์จะติดเอดส์ไหมครับ
ติดไหมครับ
รักเฉยๆเลิกกันก็ได้เพราะฉะนั้นตะกี้น้องกลุ่มหนึ่งบอกว่ารักไม่จำเป็นต้องมีเซ็กอันนี้ถูกต้องนะครับน้องๆเพราะมีเด็กผู้หญิงมาถามคุณหมอเป็นประจำว่าจะปฏิเสธผู้ชายเขาอย่างไรเวลาเขาขอมีความสัมพันธ์ด้วยอยากถามไหมครับ
อืม ยากค่ะ
หมอก็จะถามกลับว่าเวลาผู้ชายเขาขอมีความสัมพันธ์ด้วยเขาขอกันตอนไหนเขาขอกันตอนอยู่กันสองต่อสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องก็อย่าอยู่กันสองต่อสองซะน้องก็ไม่มีเพศสัมพันธ์ถูกต้องไหมครับ ดีที่สุดก็คือรักพ่อรักแม่รองลงมาก็คือรักกันเฉยๆต่อจากนั้นก็รักกันแล้วไม่อยู่กันสองต่อสองแต่ถ้าอยู่กันสองต่อสองแล้วจะต้องเผลอใจให้ได้สุดท้ายก็ต้องป้องกันทุกครั้งครับสรุปว่าทั้งหมดน่ะถูกหมดแต่ดีที่สุดก็คืออะไรครับ รักพ่อรักแม่รักเรียนหนังสือครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณหมอพันธ์ศักดิ์ครับ
น้องๆต้องรู้จักรักตัวเองรักคุณพ่อรักคุณแม่นอกจากนั้นต้องรู้จักรู้เท่าทันและก็รู้ป้องกันด้วยค่ะจะทำให้เราเป็นวัยรุ่นไทยที่ห่างไกลเอดส์ได้นะคะ
วันนี้นะครับก็ได้ข้อคิดดีๆไปนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าเนี่ยกลับมานะครับเรายังอยู่กับน้องๆทั้งเจ็ดโรงเรียนอยู่
แน่นอนค่ะ
แล้วเราก็จะมีกูรูรักนะครับคุณหมอโอหรือว่าคุณหมอสุกมลเนี่ยมาเสริมทัพของเราอีกหนึ่งคนนะครับ
โอ้โหติวรักเต็มร้อยวันนี้พลาดไม่ได้แน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ ติวรักเต็มร้อยในวันนี้พิเศษจริงๆค่ะอย่างที่บอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นการผสมผสานค่ะระหว่างสุดยอดทางด้านฝ่ายบู๊กับฝ่ายบุญนะคะของปรมาจารย์ทางด้านเรื่องของความรักสำหรับน้องๆเลยค่ะและวันนี้นะคะก็อยู่กับเราทั้งสองท่านเลยค่ะได้รับเกียรติจากอาจารย์พันศักดิ์ศุกระฤกษ์นะคะและก็คุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ วันนี้น้องๆเขาได้เขียนคำถามส่งกันมามากมายเลยเราได้คัดเลือกคำถามให้คุณหมอตอบให้น้องๆได้ฟังคำถามแรกค่ะ
จากเด็กหญิงกาญจนาครับจากโรงเรียนสายปัญญารังสิต
อยากจะรู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าเราควรจะทำยังไงคะ
ถ้าน้องแอบรักเขาเราอย่ารักแบบแอบๆสิครับ
ค่ะ
อืม
แสดงออกได้แต่การแสดงออกนั้นไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปบอกเขาว่าเราชอบเขาบางทีถ้าเขาไม่มีใจกับเราเขาก็เกิดปฏิกิริยาการต่อต้านเหมือน
อืม อืม
ใช่ค่ะและยิ่งเราเป็นฝ่ายหญิงด้วยจะไปแสด่งความรักกับเขายังไงให้แนบเนียนดีคะ
กันนะ ใช ต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปถ้าเรารู้สึกดีกับใครค่อยๆแสดงออกแล้วดูว่าเขาตอบสนองอย่างไรแล้วระยะยาวเนี่ยเราค่อยๆพัฒนาความรู้สึกรักอย่าเกิดขึ้นแบบฉาบฉวย
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแบบฉาบฉวยประเภทสามวันก็เป็นแฟนกันเลยนะมันจะจบลงอย่างรวดเร็ว
อืม อืมอืม
อืม
ทุกอย่างถ้ามันค่อยๆพัฒนาเหมือนไม้ยืนต้นใช่ไหมปลูกต้นมะม่วงวันนี้กว่าจะได้กินอีกเป็นปีแต่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต้นมะม่วงนั้นมันจะกลายเป็นไม้ยืนต้นที่อยู่กับเรายาวนาน
อืม
นะอย่าให้ความรักเหมือนถั่วงอก
อืม
ค่ะ
ปลูกถั่วงอกสองวันสามวันขึ้นแล้วแล้วก็กินแล้วก็สองสามวันมันก็เหี่ยวแล้ว
ครับ อืม
นะครับเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปจากคนที่รู้จักมากลายเป็นคนที่รู้ใจ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แหมทีนี้ต้องขอเทคนิคดีๆจากคุณหมอพันศักดิ์บ้างค่ะ
อืม ครับทำตัวเป็นเพื่อนเอาไว้อย่างที่อาจารย์เขาว่าเนี่ย ทำให้เขาเห็นว่าเราชอบเรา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 ว่าเธอต้องเป็นเพื่อนที่ดีของเรานะและการเริ่มต้นในความเป็นเพื่อนเนี่ยหลังจากเขาอาจจะมีคนรักหลายคนแล้วก็เลิกไปหมดแล้วเขาค่อยนึกได้เออเพื่อนคนนี้อยู่กับเรามาตั้งนานเนาะอยู่กับเราอย่างมีความสุขเนี่ย
ค่ะ
และความเป็นเพื่อนมันก็แปลเป็นความรักแบบนั้นความรักยืนยาวมากกว่ารักแบบหวือหวาผมเห็นด้วยเลย
อืมเนียนๆไป
ครับ ต้องแนบเนียนและแยบยลเพราะว่าถ้ากระตกกระตากเนี่ยเราจะเจอผู้ชายสองแบบแบบหนึ่งก็คือถ้าเขาไม่เล่นด้วยเขาก็จะหนีห่างเราไป
มีคำถามเพิ่มเติมค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันที่สองถ้าเขาเล่นด้วยเขาจะเป็นแบบฉวยโอกาส
อ่า
แล้วในที่สุดเราก็จะตกเป็นของเล่นของเขาครับ
ค่ะ
อืม
และที่อยากจะฝากอย่างนะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยดูละครมากไหม
ครับ
ชอบทำตัวแบบนางเอกบางนางร้ายบางขี้งอนขี้บนขี้ทั้งหลาย
ค่ะ
ผู้ชายไม่ชอบเลยนะครับน้องๆจะบอกให้ผู้ชายชอบอยู่กับผู้หญิงแล้วเย็นๆสบายๆเพราะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ทำอย่างไรอย่าไปทำแบบนั้นรับรองเขาเลือกเราเด็ดขาด
แนบเนียนแยบยลนะคะน้องแล้วก็ต้องใจเย็นๆด้วยขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครั
มาที่คำถามต่อไปเลยค่ะ รอเราอยู่แล้วนะคะ กับเด็กชายสิทธิพงศ์ค่ะ จากโรงเรียนสายปัญญารังสิตค่ะ
ถ้าผู้หญิงชวนเรามีเพศสัมพันธ์ด้วย เราจะทำยังไงดีครับ
สมัยก่อนเนี่ยเด็กผู้ชายเขาจะถามว่าผมจะชวนผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์ยังไง
จะชวนยังไง
แต่ตอนนี้โดนผู้หญิงชวนซะแล้วสิเรา
เออ
เออโลกมันหมุนกลับเพราะฉะนั้นจะตอบน้องว่างี้มีคำถามถามว่าถ้าผู้หญิงชวนผมมีเพศสัมพันธ์แล้วผมไม่มีเนี่ยผมเป็นไอ้ควายไหมอ่านี่เป็นคน
ค่ะ
อ่า
ถามเลย
ค่ะ
ผมบอกนอกจากน้องไม่เป็นไอ้ควายแล้วน้องยังเป็นคนซึ่งมีสติสัมปชัญญะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องโดนผู้หญิงชวนมีเพศสัมพันธ์แล้วน้องตั้งสติว่าน้องจะไม่มีน้องมีสติสัมปชัญญะสมควรที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตเพราะรู้จักอดทนอดกลั้นต่อสิ่งเย้ายวนได้ถามต่อว่าถ้าน้องมานั่งมองว่าแล้วถ้าน้องจะมีน้องจะมีไปทำไมอันที่หนึ่งอ้าวมีก็สนุกก็สนุกมีแล้วมีความสุขก็มีความสุขมีเสร็จแล้วมีจะมีโอกาสจะติดโรคไหมมี
ค่ะ
มีโอกาสไหมถ้าผู้หญิงคนนั้นท้องอยู่และให้น้องบังคับจะให้น้องเป็นพ่อของลูกในอนาคตเขา
อืม
มีโอกาสมีโอกาสไหมที่ผู้หญิงคนนั้นก็ติดเอดส์อยู่แล้วเขาเกิดจากอยากจะล้างแค้นผู้ชายที่เหลือแล้วมาให้น้องมี
อืม อืม
น้องก็ลองนั่งนึกต่อว่าจะมีผู้หญิงดีๆสักคนไหมมาชวนน้องมีน้องตอบได้เลยอันสุดท้ายว่าคงไม่มีน้องก็ตอบตัวเองได้เลยว่าแบบนี้ฉันกลับบ้านไปไหว้แม่ดีกว่าขอบคุณครับแม่ที่เลี้ยงดูผมมา
ค่ะ
ถ้าผมเนี่ยอยู่ดีๆมีผู้หญิงมาชวนให้ไปมีเซ็กเนี่ยผมกลับ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกกลัวนะ
แล้วครับ
กลัวว่าเฮ้ยถ้าเขาขอเรามีเซ็กง่ายๆแสดง
อืม
ค่ะ
ว่าเขาก็ทำแบบนี้กับคนอื่นๆเช่นเดียวกัน
อืม
เออ
อืม
อืม
กับเราไม่ใช่คงไม่ใช่ครั้งแรก
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครั้งแรกต้องเป็นเราชวนไม่ใช่เขามาชวนแสดงว่าของเราอาจจะเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วนับไม่ถ้วน
ครับ
โอ้น่ากลัวเหมือน
เออ
นะน่ากลัวครับ
กันนะคะเสี่ยงสูงมากเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นน้องๆครับ เคยดูหนังเรื่องชั่วฟ้าดินสลายไหมครับผมชอบสโลแกนเรื่องนี้มากเขาบอกว่าเสน่หาชั่วข้ามคืนแต่ขมขื่นชั่วนิรันดร์ครับ
อื
โอ้โห
ฮะ
ม
ผมไปแล้วนะครับกลัวเหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะชวนคงมี
ฮะ
ถ้าเกิดมีต้องป้องกันตัว
ถ้ามีต้องป้องกัน
ครับ น้องคนต่อไปนะครับ เด็กหญิงปิยวรรณครับจากโรงเรียน ฤทธิยะวรรณาลัยครับ
การมีเซ็กส์ในวัยเรียนแต่ป้องกันแล้วจะยังผิดอยู่ไหมคะ
เวลาเรามองว่าเรามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย เราก็ต้องนั่งมองว่าเราจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เรากระทำมานั้น
ค่ะ
มันคงบอกยากว่านี่คือผิดหรือถูกเพราะมันไม่ใช่ดำมันไม่ใช่ขาวแต่สิ่งที่มันผิดก็คือใจเราจะต้องรู้สึกผิดถามว่าใจรู้สึกผิดอย่างไรถามน้องจริงๆเหอะ ถ้าน้องจะมีมีความสัมพันธ์กันในวัยเรียนเนี่ยน้องคิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้มีไหมคำตอบคือว่าไม่
ค่ะ
เมื่อแค่ว่าไม่อันนั้นเนี่ยใจมันต้องรู้สึกผิดอยู่แล้วที่ไปมีกระทำแล้วถ้าเกิดตั้งท้องขึ้นมา แล้วจะต้องเอาไปฝากวัดไผ่เงินไว้เนี่ยจะยิ่งผิดมากขึ้นไหม คราวนี้บาปเลย
ค่ะ
นะครับว่าว่าฆ่าเด็กเลยถูกไหมครับมันยิ่งผิดมากขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ความผิดหรือไม่ผิดเนี่ยใจมันบอกได้ถามทำไมใจบอกได้เพราะผมเชื่อว่าน้องๆที่อยู่ในห้องนี้
ค่ะ
มันต้องมีหิริโอตัปปะธรรมะคุณธรรมจริยธรรมบ้างแหละทั้งพ่อแม่และครูบาอาจารย์สอนมาแบบนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
งั้นน้องตัดสินใจได้เองว่าการกระทำอันนั้นผิดหรือไม่ผิดเพราะคนจะบอกได้ผิดหรือไม่ผิดดีที่สุดก็คือตัวเราอันนี้ก็เลยต้องตอบว่าถ้าน้องๆไม่เคยจะมีนะครับอยากจะฝากน้องๆเลยว่าอย่าเพิ่งมีเลยน้องจะเกิดความรู้สึกนี้อันนี้แน่นอนแต่ถ้าเกิดน้องมีแล้ว ผมไม่ได้มองว่าเป็นความผิด
ค่ะ
ผมมองว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้น มันเกิดความผิดพลาดในพฤติกรรมแต่ถ้าเกิดการผิดพลาดแล้วอย่าทำซ้ำนะเพราะถ้าทำอะไรครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าผิดพลาดทำซ้ำกันทั้งสองเขาเรียกว่าผิด
ค่ะ
ทำครั้งที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนิสัย
โอ
ถ้าทำซ้ำกันตั้งสี่ครั้งขึ้นไปเขาเรียกว่าสันดาน
้ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นครั้งที่สี่แล้วคงไม่มีใครให้อภัย
บางเรื่องนะครับเราจะตัดสินว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์มาตรฐานในการตัดสินผมยก
ค่ะ
อืม
ตัวอย่างเช่นการช่วยตัวเองผิดหรือไม่ผิดเนี่ย
ไม่ผิด
ถ้าถือศีลห้าเนี่ยไม่ผิดแต่ถ้าน้องถือศีลแปดหรือบวชเณรเป็นพระเป็นเณรถือศีลสิบอันนี้ผิดทำหมันกินยาคุมกำเนิดคนพุทธทำได้แต่คริสตังโรมันคาทอลิกกับ
ผิด อ่า อิสระมาไม่ได้
มุสลิมไม่ได้ถือว่าผิดพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นในเรื่องของการมีเซ็กในวัยเรียนถึงแม้ว่าจะป้องกันนะครับ ต้องใช้คำว่าสังคมไทยอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนนะครับถ้าถามในยุคนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ไทยยังรับยังยังยอมรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาผิดเนี่ยมันผิดในเรื่องของความรู้สึก
ค่ะ
ปีเนาะ
อีกสามสิบปีน้องๆก็อายุสี่สิบสี่
สี่สิบห้า
สิบห้า
อ่า
ค่ะ
ยอมรับได้ไหมครับว่าถ้าลูกสาวเราเรียนอยู่มสองแล้วเขาจะเรียนไปมีผัวไปเรียนไปมีผัวไปยอมรับได้ไหมครับถ้าเรายอมรับไม่ได้
เราก็อย่าทำ
อย่าทำสิ่งนั้นในปัจจุบันนี้นะครับและน้องจะเป็นพ่อแม่ที่สอนลูกได้ด้วยความภาคภูมิใจครับ
อืม
ค่ะ และในวันนี้นะคะชูรักชูรสของเราค่ะต้องขอขอบคุณคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์กองทัพอากาศด้วยนะคะที่เปิดโอกาสและก็ให้พื้นที่กับชูรักชูรสได้มาสัญจรพบกับน้องๆทั้งเจ็ดโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
วันนี้พี่ภูมิพี่โน้ตคุณหมอทั้งสองท่านนะครับแล้วก็น้องๆที่น่ารักทุกคนลาไปก่อน take care สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ การมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่าชายชาย ชายหญิงนะครับหญิงหญิงมีโอกาสติดเอดส์ทั้งนั้น
ค่ะ
ชายชายเนี่ยประตูหลังเนี่ยจะโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์มากที่สุด
ค่ะ
ชายหญิงทางช่องคลอดนี่รองลงมาแล้วก็หญิงหญิงทาง
ค่ะ
oral sex นี่ก็จะน้อยกว่าแต่มีโอกาสติดครับ
ไม่ลงเป็น